สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เสร็จงานรำแล้วนะคะ ที่ลานองค์ปู่นี่ก็มาเก็บงานแมคโครนะคะ ขุดสระเสร็จแล้วก็ย้ายรถกลับไปนะคะ แล้วก็มาเก็บเงินดินนะคะ วันนี้มาเก็บเงินดินที่สวนพริกนะคะ เดี๋ยวจะพาชมสวนพริกนะคะ วันนี้มาเป็นชาวสวนพริกนะคะ ค่ะ เจ้าของเขาก็ไปเก็บแตงนะคะ ทางโน้นนะคะ นี่ก็จะพาชมสวนพริกนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ค่ะ พอดีน้องเขาลงดินด้วยกับนิดนะคะ แล้วก็นัดกันตอนเย็นนะคะ นี่ก็มาเก็บเงินนะคะ ค่าลงดินนะคะ 10 รถนะคะ เดี๋ยวนี้จะพากลับกล้องให้ชมพริกนะคะ ว่าสวยงามขนาดค่ะ พามาชมพริก สวนพริกกับสวนแตงนะคะ โอ้ ขยันมากเลยนะคะ น้องเขาเนาะ อันจะเป็นสวนแตงนะคะ ฝั่งนั้น สวนแตงก็หมดชุดแล้วนะคะเนาะ ปลูกสวนแตงก็จะมาปลูกประมาณ 45 วันนะคะ ก็หมดนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ใช้ผ้ายางคลุมระบบน้ำหยดนะคะ ระบบน้ำหยดเห็นไหมคะ ค่ะ นี่ก็ศึกษาอยู่นะคะ เพราะนี่ก็อยากจะทำระบบน้ำหยดเหมือนกันนะคะ ค่ะ นี่ก็อยากทำ แต่ว่าจะเป็นสวนยางนะของนิดนะคะ ระบบน้ำหยดเลย นิดมาทีไรนี่ก็มาดูนะคะ เดินดูนะคะ สวนแตงแล้วก็สวนพริกนะคะ เขาทำระบบน้ำหยดนะคะ เจาะน้ำนะคะ เจาะน้ำ แต่ว่าเขาสูบเอาที่สระนะคะ ไม่ได้ใส่โซลาร์เซลล์นะคะ แต่ของนิดวางโครงการว่าจะใส่โซลาร์เซลล์นะคะ ค่ะ มาดูสวนพริกนะคะ ทำรายได้ไม่น้อยเลยนะคะ โอ้ พริก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แนว เป็นแนวสี่แถวนะคะ ค่ะ ทางนั้นสวนแตงนะคะ ก็พามาชมสวนพริกนะคะ น้องเขาไปเก็บแตงมาขายนะ ให้ลูกค้าอยู่นะคะ นี่ก็พามาชมสวนพริกรอกับสวนมะเขือนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนแถวของมะเขือด้วยนะคะ ค่ะ นี่ใช้ระบบน้ำหยดนะคะ ใช้ผ้ายางคลุมนะคะ จะได้ไม่มีหญ้าเนาะ ค่ะ ผ้ายางคลุม ต้นพริกสวยมากเลยนะคะ ทางโน้นน้องเขาจะทำสวนนะคะ สวนแตงเป็นชุดเป็นชุดนะคะ อันนี้หมดชุดแล้วนะคะ ตรงนั้นก็จะเริ่มใหม่นะคะ มีเริ่มใหม่ด้วย นี่จะซูมให้ดูค่ะ ตรงนี้เริ่มใหม่นะคะ แล้วก็ตรงนั้นค่ะ เพิ่งเก็บขายนะคะ ขยันมากเลยนะคะ สวนแตงซึ่งทำกำไรเป็นกอบเป็นกำให้ชาวไร่นะคะ ชาวสวนนะคะ ที่นี่ดูดิคะ ตัวนี้สวยมากแถวนี้นะคะ เพราะว่าน้ำถึงนะคะ ตรงนี้สวยมากเลย สวนพริกนะคะ โอ้โห ดกมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือนะคะ ห้าแถวเหมือนกันนะคะ ห้าแถวเหมือนกัน ปลูกอย่างละห้าแถวนะคะ โอ้ ได้กำไรนะคะ ได้เงินทุกวันนะคะ ชาวสวนนะคะเนาะ แต่ว่าต้องขยันจริงๆ ขยันเก็บ ขยันไปขายนะคะ แต่ว่าก็มีแม่ค้ามารับถึงที่เหมือนกันนะคะ วันนี้นิดมาพามาชมสวนนะคะ เป็นชาวสวนนะคะ วันนี้ค่ะ ระบบน้ำเขาดีมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าทำระบบน้ำหยด ใส่ปุ๋ยก็ใส่ตามระบบน้ำหยดเลยนะคะ ใส่ตามระบบน้ำหยดเลยค่ะ สะดวกสบายนะคะ ค่ะ มะเขือนะคะ กำลังจะออกลูกแล้ว อ๋อ มะเขือม่วงนะคะ ไม่ใช่ ตอนแรกนี่เข้าใจว่ามะเขือขาวนะคะ ไม่ใช่เนาะ ไหน มันเป็นมะเขือม่วงนะคะ อ๋อ สีม่วงนะคะ ค่ะ ส่งตลาดนะคะ ส่งให้แม่ค้าแล้วก็ค่ะ มีแม่ค้ามารับนะคะ โอ้โห พริกดกมากเลยนะคะ พริกดกมากจริงๆ เลยฝั่งนี้ โอ้โห เขาบอกว่าดูแลง่ายนะคะ พริกพันธุ์นี้นะคะ เดี๋ยวก็จะถามน้องเขาอยู่ว่าพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่านี่สังเกตดูแล้วมันมีสองพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ พริกมันจะเป็นขาวๆ นะตรงนี้นะคะเนาะ แล้วตัวนั้นมันจะเป็นเขียวๆ นะคะ นี่สังเกตแล้วมันจะเป็นสองพันธุ์นะค่ะ ลูกมันจะสีขาวๆ นะค่ะ อันนี้มันจะพันธุ์เขียวๆ สงสัยจะเป็นพริกจินดานะคะ แดงๆ เห็นไหมคะ เนาะ ใช่แล้วนะคะเนี่ย สองพันธุ์นะคะ ค่ะ มะเขือเหมือนกันนะคะ ดูก่อนนะคะ มะเขือมันจะเป็นสองพันธุ์หรือเปล่า ดูก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือสีม่วงนะคะ มะเขือสีม่วง ดูก่อน อ๋อ สองพันธุ์จริงๆ ด้วยนะคะ พริกก็จะเป็นสองนะคะ สองพันธุ์นะคะ พริกจินดานะคะ คิดว่านะคะ เนี่ย มะเขือก็มะเขือม่วงนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นมะเขือสีขาวนะคะ ว่าแล้วนะคะ มันจะเป็นสองพันธุ์ค่ะ อ๋อ อันนี้มะเขือขาวนะคะ โอ้ ดูสิคะ ค่ะ อันนี้ก็พามาชมสวนนะ เห็นไหมคะ สวนสวยมากเลยนะคะ พริก มะเขือ มะแตงนะคะ สุดยอดจริงๆ เลย ค่ะ รายได้นะคะ สุดยอดจริงๆ เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะไปเก็บเงินดินก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับบ้านนะคะ ค่ำแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.สวัสดีค่ะ